ตัวนี้ก็สิบ่กัดเด้อเรียบร้อย เปิดอ่อนเกิน วัดบ่เข้า เรียบร้อยปล่อยตก นี่ โอ้โหเด็ก โอ้ ร้อย เรียบร้อย ตามกัดครับ โอ้ย อืม ตามผมครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ในคลิปนี้จะตกปลาสะของตาครับจระเม็ดนะ เพราะว่ามันจะมีคนมาหาเพิ่นครับภาษาผู้เฒ่าครับมีคนมาก็ตึกปลากินกันนะ ต้องลองตกมึงครับจะได้ผลงานครับวันนี้ รอก็เป็นเบอร์สองพันหานะสาย พี หนึ่งครับ คัด Ul ครับสามขีดแปดเพราะว่าบ่มีเงินซื้อ <laughs> ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนนะ ครับสปูนครับนี่สปูนตัวหมา เดี๋ยวจะได้จะรอชมผลงานครับจะมีผลงานบ่ครับวันนี้ ไป ครับสภาพตื่นขึ้นมาเห็นแต่หน้าว่า สิมีคนมาหาพ่อใหญ่ไปสิติกป่าผมว่าเอ้ยเดี๋ยวลองไปสิทธิ์มึงก่อนหน้าก็ได้ปะ <laughs> ตื่นมามันตื่นยังอยู่ จับเบ็ดเลยครับ จระเม็ดนี่ถ้าเบ็ด ถ้าเบ็ดบ่แข็งนี่ เบ็ดล่าได้เลยครับเพราะว่า แหกมันหลายนะ ถ้าเบ็ดบ่แข็งนี่ล่าเลยล่ะ ว่ามันคุณยายมันได้ตัวบ่ใหญ่คุณยายมันเจ็บปากมันว่า ผมตีนั่นก็ใหญ่ก็โหลเป็นโหลเลยนะ รอเราเป็นกระแทก สร้างบกัดว่ะ ตัวนี้ก็สิบกัดเด้อ เรียบร้อย บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ โอ้โดด บ่ค่อยใหญ่ปานใดเบรกอ่อนเกินนะ เรียบร้อย เพราะพีพีหนึ่งอยู่ ที่ซ้าย ก็ได้อยู่ขั้นกันเหนียวอยู่ เขาเปิดอ่อนเกิน วัดบ่เขา เรียบร้อยปล่อยตก นี่ โอ้เบรกโอ้ โอ้ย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  ไงครับตัวนี้ไงไง ไงครับตัวนี้ไง ไงตัวนี้ไง ปล่อยตกรอรับแรงกระแทก ไงครับตัวนี้ไง อยู่เอวบริอย่างครับงัดมันเลย งัดมัน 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 งัดมันอยู่เอว อือหือ อือหือ งัดมันมา งัดมันมา อยู่เอวบริยาน มา มาตีเถอะแล้ว ตีเถอะครับตีเถอะ อยู่เอวก็มาดิครับ ติดหยาติดหยา มา มา บริยานครับอยู่เอว มา โหลใส่โหลแข่งเดือดอยู่ นี่จับกลางขันนะเดี๋ยวขันหักนะ แล้วปากนะครับ โอ้แห้งไร นี่ครับ ใส่หน่อยๆใส่โล่เลยครับนี่ เดี๋ยวปลดก่อนครับเอาไปถามเราเบิ่งเราเสียเอาบ่นะใส่ซ้ำนี่ มูกับไม้แตกเนี่ยจะกินดีกว่าเนาะป่า แต้มแรกครับ ครั้งไปก่อนนะเดี๋ยวลองมึงอีก ครับคมแข็งครับเบจีน ประมาณยี่สิบกว่าบาทผมได้มา โคตรคุ้มเลยเดียวตัวนี้ ลองอีกครับ ตัวใหญ่มันก็มีครับเพราะว่ามันแบบมันเคยเจอเยอะมันก็บ่กัดนะ มันก็จะกัดแต่พวกน้อยๆลูกมันนะ เพราะว่าลูกมันนี่ก็ปล่อยใหม่นะเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็มันสิใหญ่ๆแน่ครับมาปล่อยไว้นี่ มิดมิดเลยปะ ได้อยู่บ่เนาะไม้แตกแล้วบ่จัก ปลาพวกนี้มันฉลาดแฮง อืมบ่อยู่ สิตะวัดสวนจะบายกัดตกโลด เรียบร้อย อู้ดูด ตัวบ่ใหญ่ ร้อย เรียบร้อย ตัวบ่ใหญ่อีกแล้ว อู้เขาฟัง ตัวบ่ใหญ่ แห้งใหม่กูเก่า โอ้แห้งใหม่กูเก่า ตัวนี้หน่อยกูเก่าครับ หน่อยจัดเลยตัวนี้ ตีหน้านะครับก็จะได้แต่แตะเพราะมันตื่น โอ้หน่อยแห้งตัวนี้ โอ้ยกัดกิปเปอร์ โอ้ยปล่อยครับตัวนี้หน่อยจัด ไปเลยไปเลย หาใหม่ครับ หน่อยใหญ่ตัวมันหน่อย แล้วก็ตัวเมื่อกี้ได้ ไม่ได้ปล่อยสับ เรียบร้อย ตามกัดครับ ดูเอวบ่อยากมา มา มีใส่ด้วยตัวนี้ อย่ามันโดนเติบครับ มา โอ้ดูด อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันลายเอา โอ้ดูด โอ้ น่าจะเอากิบเปิดขีบเลยครับสิยกขึ้นมันก็บกล้ายก ตามกัดมาแต่พุ่นเลยครับตึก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  กว่าจะกัดแต่ละตัวครับพวกมันตื่นเลยไหม เรียบร้อย อ๋อตัวนี้ไง ตัวนี้ไง ตัวนี้ไง โอ้ย มาแล้วครับ อืมตัวนี้ไง อืม ตีไม่เที่ยว ของเดียวกันเลย โอ้ซ้ำกันเลยเว้ย ยก กระไดอยู่ ซ้ำตัวที่เหลือกันมั้ง ปลามันแข็งครับต้องยำยำปลาพวกนี้ ไหนให้มันรุดอ่ะ นี่ก็ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ เอาไว้ใหญ่เลยนี่ บ่ได้ยิน <laughs> เดี๋ยวไปก่อน แต่ตัวรุ่นเมื่อกี้ไงคนนี้อยู่ แต้มสามครับ รุดไปแล้วหนึ่ง รอครับ กัดเดือดจัดเลยวะ โอ้ยไม่ตัวไม้เลยตัวเมื่อกี้นี่ หลังจากย่ำประมาณสิบยี่สิบนาทีนะ บกัดครับกัดยากอยู่มันตื่น เพราะอยู่ในป่าเลยครับมันออกมาเมื่อกี้บางส่ง ก็เลยกัดพร้อมกันเลย ตัวรุดอยู่เนี้ยมันใหญ่ กระไดเมื่อกี้ก็ได้สามสี่ตัวก็พอพอแล้ว เสียดาย ต้องหาอีก นี่ก็คืนปลาอยู่คน เพราะปลามันเป็นปลาใหม่นะครับปลาปล่อยใหม่ มีแต่หลุดไล่ๆกันตัวเก่าก็ยัง ที่ผมลงคลิปกลางมอง กัดด่างกัน มันก็เอามากินไปสิเปิดอ่ะ แม่งเรียบร้อย เฮ้อ เหนียว ตีกาจาด ตัวพวกโลสองโลก็มีอยู่ใน สองสามโลไหม อยู่ข้างใน ตึก มี <laughs> ตื่นแล้วเขาไปไงล่ะเดี๋ยวเขาออกมาแล้ว กัดแล้วครับบ่ได้เปิดกล่องนะเพราะว่าผมย่ำโดนแฮงเอา โอ้ย ย่ำโคตรนานนะกว่าจะกัด ประมาณยี่สิบกว่านาที โอ้ยโอ้ยตัวใส่สวยเนี่ยอืม ใส่สวยครับตัวนี้ ย่ำโคตรนานนะเพราะว่ากว่ามันจะออกมาจากในป่านะ ถ้าบ่ตรงจุดมันก็บ่กัดครับ เขาฟังแล้ว ปลาหัวกันนี่ เดี๋ยวก็จะรุดเดี๋ยวจะรุด มันจะรุดง่ายครับเนี่ย โอ้ยยกบ่ขึ้นหนักเกิน อึ๊บ ใส่ตัวแต้มที่สี่ครับเนี่ย กันอย่างจัดเลยก็จะได้แต่แต้มนะ ใส่ซ้ำกันครับตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแน่นะ นี่ครับ แต้มสี่ครับสปูนจีน สมันจะเขาแง่งเดียวนะส่วนมากตัวนี้เขาสองแง่งเลย หมดสิทธิ์หลุดครับ ไปไปเรา สามแต้มน่าจะพอได้อยู่นะ ไป ก็โอเคครับคลิปนี้ก็พอได้มันมืออยู่ครับงัดกดโหดเลยครับ Ul นะคันนี้ผมไว้ใจจัดเลยเพราะว่า อาชิโนดากอนเคยใส่มาแล้ว เหนียว ครับจังได๋ก็เป็นกำลังใจด้วยครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ